ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับวันนี้ช่วงค่ำๆบรรยากาศเย็นๆนะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเย็นๆหายใจให้เต็มปอดนะครับเรามาดูบ้านสวนของสุดาฟาร์ม นะครับซึ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็อดที่จะนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามได้ดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูแล้วมาชมบ้านสวน ของสุดาฟาร์มด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็สร้างไปใน สระนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่บนเนิน นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับบ้านสวนหลังเขียวๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู เพิ่งทำเสร็จนะครับพี่น้อง ก็มีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำ ตรงที่โลชั่นที่ว่าสวยที่สุดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หากว่ามองไปข้างล่างนะครับก็จะเป็น สระนะครับ น้ำปล่อยตอนไหนก็ได้นะครับพี่น้อง พอดีช่างทำบันไดยังไม่เสร็จ นะครับ และพี่น้องก็ฟังนะครับข้างล่างบ้านสวนก็เต็มไปด้วยเสียงดนตรีธรรมชาติ เต็มไปด้วยเสียงกบนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เรา ใส่ฟางใส่อะไรให้เน่าให้ให้เน่าให้ปลาได้กิน ก็ผลปรากฏว่าได้ผลเกินคาดนะครับ ได้ผลก็คือปลา ปลาออกลูกเยอะมากเลยนะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเพราะว่าผมปล่อยไว้ห้าสายพันธุ์ทั้งหมดเป็นปลากินพืชนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมองจากด้านหลัง นะครับ ก็ยังรกรุงรังยังไม่ได้จัดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ช่วงนี้กับบรรยากาศ เย็นๆนะครับ เป็นบ้านที่เน้น การรับลมนะครับ ลมสามารถรับได้ทุกทิศเลยนะครับมาทางไหนลมเข้าได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับอยู่ในขอบสระ ยาวมากนะครับพืชไปถึงโน้นนะครับ เขาทำบันไดเสร็จก็ปล่อยน้ำลง ขอบสระนี้เราจะปลูกกล้วยนะครับเน้นกล้วยแล้วก็ทุเรียนนะครับ สาเหตุที่เน้นกล้วยเพราะว่ากล้วยสามารถที่ใช้เป็น อาหารสัตว์สารพัดเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง บ้านสวนของสุดาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะรอจนถึงกลางคืนนะครับ ให้แสงไฟพลังงานแสงอาทิตย์ได้ส่อง ทุกมุมนะครับ จะสวยมาก ก็พี่น้องดูได้นะครับฝั่งด้านนี้ก็ เป็นที่เก็บกักน้ำ เป็นน้ำในสระขนาดใหญ่นะครับ เพื่อใช้ในการเกษตร นะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดู เผื่อมีอะไรดีๆเสนอแนะมานะครับคอมเมนต์มา ข้างล่างนี้นะครับ เป็นระเบียง ของบ้านสวนนี้นะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของ กบของปลานะครับ เราสามารถที่จะ ให้อาหารปลาได้ตลอด เปิดแมลงให้มันกิน แล้วเราก็สามารถที่จะจับปลา จับกบ เอาไปทำเป็นอาหารได้ตลอดนะครับ แต่ผมคนเลี้ยง ยังไม่เคยได้กินเลยนะครับ ก็มีแต่แบ่งปันให้ญาติพี่น้อง นี่แหละครับฝั่งนี้ก็เป็น แหล่งน้ำนะครับ ใช้ในการเกษตร นะครับพี่น้องก็ดูได้นะครับ ตอนนี้ไฟที่เราเปิดไว้ตามจุดต่างๆเริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆ นะครับซึ่งเราจะทำการปลูกพืชผักทุกอย่างนะครับ ที่เราสามารถเอาไปขายได้ อันดับแรกเราเอาไว้กินเองก่อนนะครับเอาไปขาย นะครับ พี่น้อง ก็ดูบันไดบ้านนะครับ ช่างทำยังไม่เสร็จ บันไดลงมาในสระน้ำนะครับ นี่แหละครับสระน้ำธรรมชาติ นะครับก็เป็นช่วงบรรยากาศ ค่ำๆแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้ดู สระน้ำนี้ปลาเต็มเลยนะครับพี่น้อง ทั้งรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเปิดน้ำเข้า ทำบันไดเสร็จเปิดน้ำเข้านะครับผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูโลชั่นฝั่งโน้น เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะครับเผื่อพี่น้องที่สนใจอยากจะได้นะครับ บ้านสวนนะครับ บ้านนี้จัดทำไว้สำหรับ มาพักผ่อน นะครับแล้วก็นำเสนอให้พี่น้อง ให้ดูนะครับรีวิวพืชผักในสวน การเลี้ยงพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา ตลอดจนการเลี้ยงวัว ทำการเกษตรครบวงจรนะครับนำเสนอให้พี่น้องได้ดู นะครับต้นพืชต้นผัก รถประจำสวนนะครับ โฟวินแคริบเบียน นี่แหละครับพี่น้องห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราใช้กระเบื้องเก่าๆ นี่แหละครับอันนี้ผมก็ถ่ายทำจาก ทุ่งนาไปนะครับไปที่บ้านสวน มันมืดแล้วนะครับแต่กล้องนี้รู้สึกว่าปรับสภาพได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นบ้านที่อยู่ในทุ่งนาจริงๆนะครับพี่น้อง อยู่ท่ามกลาง นาแล้วก็ ท่ามกลางน้ำในสระ ซึ่งเป็นบ่อปลานะครับ ล้อมรอบไปด้วยรั้ว รั้วเราทำ ล้อมรอบตัวนี้สามไร่ ส่วนอยู่ข้างนอกอีกประมาณแปดไร่นะครับ อันนี้สำหรับทำนาข้าว นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆ เหมือนกับบ้านในฝันนะครับ อันนี้เป็นโลชั่นรอบๆที่ผม ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดู นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้นำเสนอ บ้านสวนสุดาฟาร์มนะครับพาพี่น้องมาดูมาชมด้วยกัน มาชื่นชมผลงานด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ